สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่18นะครับผมอยากจะให้หัวข้อวันนี้ว่าเบื้องหลังชัยชนะของดาวิด ในสดุดีบท18เนี่ยนะครับยาวพอสมควรถ้าเราอ่านจะมี50ข้อนะครับ ในพระคัมภีร์บทนี้ดาวิดถวายคำเพลงสรรเสริญพระเจ้าเนื่องจากตัวเองนั้นได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าเหมือนกับรอดพ้นมาจาก บ่วงแร้วของนายพรานนะครับ ดาวิดชี้ให้เห็นว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระเจ้าซึ่งแตกต่างจากบทเพลงชัยชนะของคนอื่นๆนะครับ เราจะสังเกตด้วยกันเขามีสิ่งที่ลึกซึ้งกับพระเจ้าอย่างน้อย3เรื่องด้วยกันผมอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์บอกว่าข้าแต่พระเจ้าพระกำลังของข้าพระองค์ข้าพระองค์รักพระองค์พระเจ้าทรงเป็นพระศิลาป้อมปราการเป็นผู้ช่วยกู้ข้าพระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์เป็นพระศิลาซึ่งข้าพระองค์เข้าลี้ภัยในพระองค์เป็นโล่เป็นพลังแห่งความรอดของข้าพระองค์เป็นกำบังเข้มแข็งของข้าพระองค์ควันได้ออกมาตามพระนาสิก ของพระองค์และพระเพลิงเผาผลาญออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ทานก็ติดเปลวไฟนั้นพระเจ้าประทานรางวัลตามความชอบธรรมของข้าพเจ้าพระองค์ทรงตอบแทนข้าพเจ้าตามความสะอาดแห่งมือของข้าพเจ้าพระคัมภีร์ตัวนี้เขาได้พูดถึงสิ่งแรกครับสิ่งที่ลึกซึ้งก็คือลึกซึ้งกับพระลักษณะของพระเจ้า ทั้งจริงตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อ18นะครับได้พูดถึงพระลักษณะพระเจ้ามากมายหลายประการมากและเขาได้อธิบายถึงพระลักษณะอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นะฮะเช่นพระเจ้าเป็นพระกำลังเป็นพระศิลาเป็นโล่เป็นป้อมปราการเป็นพลังแห่งความรอดข้อ7ถึงข้อที่8ข้อ10ถึง15ได้อธิบายถึงพระพิโรธของพระเจ้าว่าพระพิโรธของพระเจ้านั้นน่ากลัวและเขาก็เปรียบเทียบเอา ภัยธรรมชาติมาเช่นพายุใหญ่แผ่นดินไหวเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบพระคัมภีร์ตอนนี้เนื่องจากเขาได้เห็นภาพชัดเจนว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพระลักษณะที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนเขาได้เปรียบเทียบเหมือนกับควันที่ออกมาจากพระนาสิกคือหรือจมูกเนี่ยนะครับเป็นภาพของเหมือนกับ ภูเขาไฟที่กำลังปะทุและพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าเขาได้เปรียบเทียบเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะครับแน่นอนว่าน่าจะเป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องของภูเขาไฟที่กำลังจะระเบิด และนั่นคือความน่ากลัวเขาเปรียบเทียบอย่างนั้นในข้อที่15เขาได้ใช้เหตุการณ์เกี่ยวกับทะเลแดงมาทำให้เห็นว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้ทรงควบคุม นะครับควบคุมทุกอย่าง ต่อไปอันที่2ครับ เขาได้ลึกซึ้งกับการทำตามพระทัยของพระเจ้าถ้าเราอ่านตั้งแต่ข้อ19ถึง28ท่านดาวิดยืนยันเลยครับว่าตัวเองนั้นชอบธรรมต่อพระพักตร์พระเจ้า เขายังได้กล้าที่จะกล่าวเลยนะครับในข้อ20บอกว่าพระเจ้าจะประทานรางวัลตามความชอบธรรมของข้าพเจ้าพระองค์ทรงตอบแทนข้าพเจ้าตามความสะอาดแห่งมือของข้าพเจ้าเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับจะสังเกตในบทที่17ก็เหมือนกัน คนที่จะเขียนพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับทั้ง17 18ก็มั่นใจว่าการที่พระเจ้าฟังนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องดำเนินชีวิตตามพระทัยของพระเจ้า อันที่3ครับท่านลึกซึ้งกับการทำพันธกิจของพระเจ้า ท่านได้กล่าวในข้อ 33 34 บอกว่า ท่านเหมือนกับพระเจ้าทรงทำให้ท่านเหมือนตีนกวางตัวเมียซึ่งเล็งถึงความรวดเร็วมั่นคงพระเจ้าเป็นผู้ทรงทำนะครับและพระองค์ทรงฝึกสอนเขาให้ทำสงครามในข้อ 34 ทำให้สามารถจะโก่งคันธนูทองสำริดได้ซึ่งหมายถึงว่าต้องรับการฝึกฝนต้องรับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าดังนั้นเองชัยชนะไม่ได้เกิดขึ้นแค่พระเจ้ายิ่งใหญ่เท่านั้นแต่พระเจ้าร่วมมือกับเราครับที่เราจะต้องเกิดผลด้วยดังนั้นเองถ้าเราไม่รับการฝึกฝนจากพระเจ้าชัยชนะก็จะไม่เกิดขึ้นข้อ 29 ได้พูดถึงเรื่องการทำสุดความสามารถในข้อที่ 40 ก็ได้พูดถึงการที่ต้องพึ่งพระกำลังของพระเจ้าดังนั้นเองการลึกซึ้งกับพันธกิจของพระเจ้าต้องรับการฝึกฝนต้องทำสุดความสามารถและพึ่งพลังของพระเจ้าและนั่นคือเบื้องหลังชัยชนะครับถ้าไม่ลึกซึ้งกับพระเจ้าจะประสบความชัยชนะก็คงจะยากครับขอพระเจ้าอวยพรครับ